ปู่ฤาษี วันนี้เด่นอะไรคะ ตัวเด่น
เด่นสี่
เด่นสี่ตัวเจาะเจาะมาหนึ่งตัว
สี่เก้า
สี่เก้านะคะ นี่ปู่ฤาษีแล้วก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่มกราคมหกเจ็ดนะคะท่านก็เด่นสี่นะคะใครจะไปวิ่งก็ได้นะสี่นะคะ แล้วก็ตัวเจาะสี่สี่เก้านะคะ ตัวกันตัวรองนะคะสี่สี่หกกับสี่สามนะคะพี่น้องอย่าลืมกลับไปเด้อ กลับไปนำค่ะนะคะเป็นแนวทางสำหรับเสี่ยงซื้อรัฐบาล วันนี้วันพุธนะคะวันพุธที่ยี่สิบสี่ก็รัฐบาลลาวนะคะแล้วก็รัฐบาลฮานอย นะเป็นแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำรายวันนะพี่น้องเด้อนะคะก็ขอให้โชคๆมันๆทุกคนฝากติดตามช่อง น้องใหม่นะคะช่องช่องนี้ก็คือช่องเจสุพารวยนะคะ และอีกช่องหนึ่งก็คือสุทัศตาพารวยนะคะเราก็จะนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆดีๆที่มาในแต่ละวันนะคะ ก็จะเป็นแนวทางสำหรับเสี่ยงซื้อ นะคะ รัฐบาลลาวฮานอยไทยหมดได้หมดเลยนะคะ เป็นค่ากับข้าวกับน้ำเลยเด้อพี่น้องเนอะสำหรับคนที่มีโชคมีดวงก็เข้ามาดู นะคะฝากติดตามกันด้วยวันนี้ยี่สิบสี่มกราคมหกเจ็ดนะคะเด่นสี่นะคะของพ่อฤาษี ปู่ฤาษีเรานะคะเด่นสี่ตัวเจาะสี่เก้าเก้าสี่ตัวรองสี่หก หกสี่แล้วก็สี่สามสามสี่วันนี้ขอให้โชคโชคมันหมานเฮงเฮงปังปัง ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปอย่าลืม นะคะฝากช่องน้อยๆเอาไว้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อนะคะแล้วเราก็จะ เจสุก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ส่วนของเจสุเองนะคะก็จะมีเด่น วันนี้ขอเด่นอ ชอบนะคะชอบตัวเด่นก็คือแปดนะคะแปดสามสามแปดนะคะพี่น้องตัวรองก็คือ นะคะ สามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปด ส่วนสามตัวเด่นๆหางเดียวก็คือแปดสามเจ็ดนะคะวันนี้ยี่สิบสี่มกราคมหกเจ็ดขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังอย่าลืมนะคะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เมื่อเช้านี้ก็ ไปจังหันแล้วก็ไปวัดไปสวดมนต์ด้วยบันทึกกำลังจักรพรรดิเรียบร้อยแล้วนะคะตาม นิสัยที่เราชอบสวดมนต์แล้วก็จุดธูปนะคะขอพรโชคลาภวาสนาจาก เจ้าปู่เจ้าย่าจากองค์ปู่จักรพรรดิด้วยนะคะก็ อำนวยการให้ลูกหลานที่ไม่เห็นคลิปนี้ให้โชคโชคมันหมานเฮงเฮงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมสวดมนต์นะคะทุกคน สวดมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ มัวแต่ขอโชคขอลาภมัวแต่ขออย่างเดียวถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ
ไปทางนี้ไปพู้นบ้านโพนค้อครับ
บอก การที่จะมีโชคลาภลอยเนี่ยเกิดจากอะไรปู่ฤาษีมีอะไรแนะนำไหมคะทำไงถึงจะมีโชคลาภลอย มีข้อคิดอะไรแนะนำไหมคะ
อย่าเอาลาภลอยเลย ลาภจริงๆก็ให้มันได้เถอะ
อันนี้ถึงสร้างคอมแล้วเหรอ
ตำบล
เออ เดี๋ยวกด เดี๋ยวกดตังค์ก่อนดีพอ กดตังค์ตู้ เอ ที เอ็ม หรือจะไปกดที่ปั๊มปตทมีกรุงไทยปะ
จักสิมีบ่ล่ะบ่
บอกเอาแถวนี้ดีกว่า ไปหาซื้อผลไม้ด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามา ตอนนี้มาถึง
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สร้างคอมแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
คิดไว้ตลอดท่องไว้ตลอดเลยทำวันนี้ดีที่สุดทำ
ท่องไว้ตลอดทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้ดีที่สุด
อืม
งานที่เกิดขึ้น
ทำวันนี้อยู่กับใครที่ไหนก็ทำกับคนนั้นให้ดีที่สุดใช่ไหมพี่น้อง
อะไรก็ตามแม้แต่การ อืมใช่ ทุกเวลา
ทุกเวลาทุกนาที
ที่มันเกิดขึ้นไม่ต้องไปห่วง
ไม่ต้องไปกังวลเรื่องใดทั้งสิ้นนะพี่น้อง
อนาคตปัจจุบันอะไรลบเดี๋ยวมันก็มาเอง
นี่ก็มาเองวัสันว่า โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้
อืม จอดที่ไหนกูก็ได้ดี
จบไปเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาถึงตลาดแล้วเราไปหาซื้อผลไม้กินแล้วก็ไป
อ่ะลงก่อนสิหาหม้องจอดก็สิกลับขึ้นมา
โอเค หามังจอด <laughs> อย่าลืมนะคะ ติด อย่าลืมติดตามช่อง ช่องนี้คือเจสุพารวยนะคะ ฝากติดตามช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ครูเด้อ
โอ้เข้าบ่ได้ว่ะ
อืม
อืมอืม
น้อยไปบ่ เออ เธอไปอีก
บ่
หุ่น หุ่นเธอไปอีก
มันจ่อ
โอเค สำหรับคลิปนี้จบไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ